ที่สำคัญที่สุดนะคะ คือการยึดมั่นในสิ่งที่มีโดยไม่รู้ แล้วก็เข้าใจว่าเป็นเราเหนียวแน่นมาก เพราะฉะนั้นฟังธรรมะเพื่อเอาความเหนียวแน่นที่ยึดถือสภาพธรรมะออก ให้เขาค่อยเข้าใจว่า ไม่ใช่เราเพราะอย่างนี้ เพราะอย่างนี้ เพราะอย่างนี้ ไม่มีหนทางอื่นที่จะเอาการยึดถือสภาพ ธรรมะว่าเป็นเราออกได้ นอกจากเข้าใจแต่ละหนึ่งที่ปรากฏ จึงค่อยๆรู้ว่านั่นไม่ใช่เรา เป็นแต่เพียงสิ่งนั้นเท่านั้นแข็งเป็นแข็ง เสียงเป็นเสียง รู้เป็นรู้ คิดเป็นคิด จำเป็นจำ แต่ละหนึ่งค่ะ เห็นไม่ใช่เราแน่ ถ้าเห็นไม่เกิดก็ไม่มีเห็น เห็นไม่ได้เกิดตลอดเวลา เดี๋ยวก็คิด เดี๋ยวก็ได้ยิน เพราะฉะนั้นในขณะที่คิดไม่ใช่เห็น ในขณะที่ได้ยินไม่ใช่เห็น ดับแล้วก็ไม่รู้ เกิดก็ไม่รู้ ดับก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราได้ฟังเรื่องของธรรมะซึ่งกำลังเกิดดับ แสนเร็วสุดที่จะประมาณได้ และก็มากมายหลายอย่างด้วย เพราะฉะนั้นฟังเพื่อละความเป็นเรา เพราะเข้าใจขึ้น
ถ้ากล่าวถึงสิ่งที่มีจริงก็ต้องมีจริงในขณะนี้ครับไม่ต้องไปแสวงหาสิ่งที่มีจริงที่ไหน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ฟังที่ศึกษานี่ก็เพื่อความเข้าใจในสิ่งที่มีจริงที่ไม่เคยรู้ว่าเป็นธรรมะนี่นะครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำอะไรเลย มีแล้วฟังเพื่อเข้าใจสิ่งที่มีแล้ว ที่กำลังมีในขณะนี้ ฟังเพื่อเข้าใจสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจสิ่งที่กำลังมี ต้องมีสิ่งนั้นให้เข้าใจ